สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ 10 นาทีรีวิวจบนะครับรายการที่ตัวผมเนี่ยจะเอาหนังที่รู้สึกว่าอยากดูจังนะครับเอามารีวิวออกเป็นสี่แง่สี่มุมแบบไม่มีสปอย 100% นะครับให้ทุกคนได้พอเห็นมุมมองในภาพต่างๆของหนังเรื่องนั้นๆนะครับผมและในวันนี้นะครับกับอีกหนึ่งหนังที่ตัวผมเนี่ยไม่ได้คิดวางแผนล่วงหน้าเอาไว้มาก่อนนะครับว่าจะได้ไปดูนะครับแต่ว่าก็ได้ยินเสียงล่ำลือต่อๆกันมาว่าหนังเรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับก็เลยได้ไปดูมาแล้วก็เอามารีวิวให้ฟังกันนะครับผมกับ The Shadow Age แผนระห่ำใหญ่ฟัดเดือดภาพยนตร์จากแจ็คกี้ชานเฉินหลงของเรานั่นเองครับ โอเคโดยใน Shadow Age ครั้งนี้นะครับผมจะขอแบ่งออกเป็นสี่แง่สี่มุมดังนี้นะครับด้านที่1นะครับผมเป็นธีมของหนังนะครับว่าเป็นยังไงด้านที่2เนื้อเรื่องด้านที่3นะครับก็คือพลาดไม่ได้ครับสำหรับหนังเฉินหลงนะฮะก็คือคิวบูครับผมแล้วก็ด้านที่4นะครับคือความประทับใจที่ตัวผมเนี่ยมีต่อหนังเรื่องนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปพบกับสี่แง่มุมของหนังเรื่องนี้กันครับผม ด้านที่หนึ่งนะครับธีมของหนังสำหรับธีมของหนังเนี่ยทุกคนเท่าที่เห็นบนหน้าปกน่าจะรู้แล้วนะครับว่าเฉินหลงเนี่ยจะกลับมาในเขาเรียกว่ายังไง character ของก็คือจะเป็นตำรวจรุ่นเก่านั่นเองนะครับไม่ต้องสืบเลยเพราะว่าแกก็ด้วยอายุอานามที่น่าจะเสร็จถ้าผมจำไม่ผิดก็70เข้าไปแล้วนะครับก็จะกลับมาเล่นเป็นตำรวจที่ทำการสืบสวนสอบสวนคดีนะครับซึ่งจากปกหนังเนี่ยทำให้เราพอจะเดาออกได้ว่าหนังเนี่ยน่าจะออกมาในแนวสืบสวนสอบสวนที่ค่อนข้างจะดุเดือดแล้วก็เข้มข้นนะครับแล้วก็จริงจังนะฮะซึ่งหลังๆมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทางแจ็คกี้ชานเนี่ยเขาจะไปเล่นหนังแบบว่าเหมือนเล่นหนังเขาจะเอาใจหลานๆนะครับจะเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นหนังบู๊แอคชั่นน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะหนังแนวสนุกสนุกตลกโปกฮาไปซะมากกว่านะครับแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเขากลับมาในแนวแบบว่าซีเรียสจริงจังนะครับก็ทำให้เป็นหนังที่น่าดูมากๆนะครับอีกเรื่องนึงเลยในปีนี้นะครับผมสำหรับธีมของหนังเนี่ยอันเนี้ยผมให้ไว้ที่10เต็ม10เลยครับผมเพราะว่าผมชอบมากนะครับเวลาแจ็คกี้ชานเขาเล่นเป็นตำรวจแนวสืบสวนสอบสวนอะไรพวกเนี้ยนะครับ ต่อไปด้านที่2นะครับผมเนื้อเรื่องอันนี้ขอเน้นหนักๆนิดนึงนะครับด้านเนื้อเรื่องไม่ได้จะสปอยนะใจเย็นๆใจเย็นๆคือด้านเนื้อเรื่องเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีความซีเรียสจริงจังเหมือนที่ได้พูดไปในด้านของธีมของหนังจริงๆนะครับแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีการ สวิงอยู่เรื่อยๆนะครับคือหนังมันจะไปถึงจุด peak แล้วมันก็จะแผ่วแล้วมันก็จะ peak แล้วมันก็จะแผ่วแบบเนี้ยสลับสลับกันไปเรื่อยๆแต่ทุกครั้งที่ peak อ่ะมัน peak ได้แบบว่ามันก็ไปถึงจุดสูงสุดของมันนะครับแล้วทุกครั้งที่มันแผ่วลงอ่ะมันจะมีความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนหนังมันจะจบอ่ะเราในใจเรามันจะรู้สึกว่าอย่าเพิ่งจบดิเรายังแบบอย่าเพิ่งจบเลยเรายังแบบขอดูต่ออีกนิดนะหรือแบบยังไม่อยากให้จบอ่ะคือเนื้อเรื่องมันเจ้มจนมากนะครับคือเราไม่อยากให้มันจบลงไปทั้งๆอย่างนั้นคือเรามักจะมีความคิดในใจว่ามันจะต้องมีภาคต่อแน่ๆคือแบบมันสเกลใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วก็ปูแบบเนื้อเรื่องแล้วก็ตัวละครมาเยอะขนาดเนี้ยมันจะต้องแบบว่าใช้เวลาเล่าที่ยาวกว่านี้ในตัวหนังอะครับในตอนที่จองหนังอะมันบอกว่าหนังเนี้ยยาว140นาทีก็คือ2ชั่วโมง20ใช่ไหมคือแค่นั้นก็รู้แล้วว่ามันเป็นไปได้ยากมากนะครับที่มันจะเล่าองค์ประกอบทั้งหมดที่ปูไว้เนี่ยให้จบภายใน2ชั่วโมง20แต่ทุกครั้งที่มันแผ่วมันก็จะมีความรู้สึกว่าอย่าเพิ่งจบแบบเอาให้มันแบบทุกอย่างให้มันเคลียร์ในนี้ไปเลยได้ไหมอ่ะคือว่าแบบมันน่าติดตามมากคือถ้ามันจบไปทั้งๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีการตบเข่าฉาดแล้วก็แบบเอ้ยส่วนตอนที่ผมบอกว่าแผ่วเนี่ยก็คือมันจะแผ่วจากความแอคชั่นลงมามันก็จะมี ฉากที่เป็นเขาเรียกว่ายังไงดีครับนอกจากคิวบูมันก็จะมีอารมณ์อื่นๆร่วมด้วยเรื่องของชีวิตเรื่องของมุมมอง ปูมหลังอะไรต่างๆเนี่ยครับมันก็จะแผ่วลงมาแล้วมันก็จะค่อยๆกลับไปไต่เรื่องคิวบูใหม่เรื่อยๆตามสไตล์นะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมด้านเนื้อเรื่องครั้งนี้ผมให้10เต็ม10เลย Shadow Age สนุกมากครับผม ต่อไปด้านที่3นะครับผมว่าหลายคนอยากจะฟังเรื่องนี้มากๆเหมือนกันนะครับคิวบูครับผมจะพูดไงเดียคือส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่า10ปีย้อนหลังไปเนี่ยเหมือนแจ็คกี้ชานแก่ๆชราลงมากๆแบบโรยลาลงไปมากนะครับอันนี้ก็มันว่ากันไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นในฉากแอคชั่นคิวบูต่างๆของเขาเนี่ยมันก็จะรู้สึกเหมือนแบบว่า เป็นไปตามอายุนะครับมันก็เลยทำให้หลายๆเรื่องของเฉินหลงเนี่ยเราจะไปดูด้วยความรักในตัวแกต้องพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะเราจะไม่ได้ไปหวังว่าแกจะต้องมาแบบว่าไอ้หนุ่มพันมืออะไรเงี้ยหรือว่าจะมาแบบว่า City Hunter หรือว่าจะมาเป็นแบบ Rush Hour ให้เราเห็นอะไรเงี้ยมันก็คงจะไม่ได้นะครับแต่ว่าผมพูดเลยว่า ใครที่ยังหวังอะไรอย่างนั้นอยู่นะใน Shadow Age มันตอบโจทย์คุณได้แน่นอนคือมันเป็นเขาเรียกว่าไงอะประทับใจน้ำตาไหลเดี๋ยวมันไอ้ส่วนที่สี่มันเป็นความประทับใจเดี๋ยวไปพูดตรงนั้นแล้วกันแต่คือในคิวบูในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันทำได้มันมากแบบโคตรมันเลยคือถ้าผมจะ ไม่ใช่จำไม่ผิดคือผมได้ยินมีคนเล่าให้ผมฟังเพราะผมไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาเยอะมากนะครับกับหนังเนี่ยเขาบอกว่าทีม stunt ของภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นทีมที่ทำงานเฉินหลงมาตลอดหลายสิบปีนะครับผมไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงแต่ถ้าจริงก็ไม่แปลกเพราะว่าคิวบูอ่ะแม่งถึงพริกถึงขิงมากคือแบบหลายฉากอ่ะเห็นคือรู้ว่าเจ็บเจ็บแน่ๆอ่ะคือมันไม่ใช่เป็นการเหมือนแบบว่ากระโดดถีบกระสอบหรือว่ากระโดดถีบตุ๊กตาโชว์ให้เราเห็นอ่ะคือเราเห็นเลยว่านั่นอ่ะคนจริงๆคือล้มแล้วมันมีอาร์คด้วย <laughs> คือแบบมันมีเสียงร้องอ่ะคือแบบทุกฉากเล่นจริงเจ็บจริงคือ stunt แน่ๆหรือไม่ก็ ผมไม่รู้นะว่าเนี่ยครับในตัวละครทั้งหลายแหละที่เราเห็นเนี่ยคนไหนเขาเป็น stunt บ้างแต่ผม เชื่อว่าผมว่าคนไปดูเดี๋ยวก็รู้ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆฉากอะคนเหล่านี้น่าจะเล่นกันเอง อันนี้ความเชื่อผมนะ คือไม่ใช่ว่าไม่มี stunt มันมีแน่ๆเลยแต่ว่าคิวบูอ่ะมันถึงมากๆ แล้วก็หลายฉากผมว่าน่าจะเป็นตัวเขาเองนะครับ ส่วนของแจ็คกี้ชานเนี่ย เป็นแกเล่นเองนะครับ เผลอๆจะทั้งหมดไหมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ แต่ผมเชื่อว่าต้องมีสักบางฉากแหละที่ด้วยความโรยลาของแกมันก็ต้องพูดไงดีวะ คือคุณนึกออกไหมว่าก้าวที่ 1 แกเล่น แต่ว่าไอ้ก้าวที่ 2 มันอาจจะแบบว่า มีปัญหาแน่ๆ ถ้าแกทำก็อาจจะเป็น stunt แล้วพอมาแว็บอีกแว็บหนึ่งสามอันเนี้ยก็กลับมาเป็นแกอีกอะไรเงี้ย คือมันอาจจะมี stunt แทรกมาเล็กๆน้อยๆแหละ แต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่แกจะเล่นเองนะครับโดยความสปิริตของแกนะ เพราะฉะนั้นคิวบูเนี่ย Shadow Age เนี่ยผมให้ 10 เต็ม 10 เหมือนกันครับ ถึงใจมากสะใจมากครับ ไม่ได้เห็นอย่างนี้ในภาพยนตร์มานานมากๆนะครับ โอเค ต่อไปด้านที่ 4 ความประทับใจนะครับผม อันนี้ให้คะแนนก่อนเลยได้ไหม10เต็ม10 เลย โอ้ถ้าให้10เต็ม10 นี่คือ 4 มุมนี่คือ 10 หมดเลยนะ คือนี้ไม่ได้อวยนะครับ ใช่ผมรักแจ็คกี้ชาน ผมโตมากับหนังแกก็จริง แต่ว่าถ้ามันไม่ดีก็คุณก็ไปดูคลิปอื่นก่อนหน้าแล้วกันว่าถ้ามันไม่ดีผมก็จะพูดว่ามันไม่ดีนะแต่นี่คือมันแบบว่าดูแล้วมันอิ่มเอมอ่ะจริงๆ ความประทับใจเนี่ยผมให้10เต็ม10 เลย ยิ่งถ้าใครที่โตมากับแกดูหนังแก พวกมุมกล้องบางฉากหรือว่าบางซีนอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ผมคิดไปเองไหมนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันเป็น Easter egg มาจากหนังเรื่องอื่นด้วยช่วงที่แก peak ของแกครับ หลายๆ มุมกล้องหลายๆซีน หลายๆฉากหลายคิวบูมันเหมือนหยิบจากหลาย ๆ เรื่องมาผสมผสมกันเพราะเหมือนกับว่าเหมือนแกจะทิ้งทวนยังไงก็ไม่รู้อะแล้วก็บางอย่างที่เราไม่ได้เห็นมานานนะครับผมแนะนำว่าให้ทุกคนน่ะนั่งดูหนังจนกว่าเพลงโรงหนังจะขึ้น จนกว่าโรงหนังจะเปิดไฟทั้งหมดเอคดง end credit ดูให้หมดนะครับดูจนกว่าจะไม่มีอะไรอยู่บนจอ คุณจะไม่เสียเวลาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าไอ้ความประทับใจของผมอ่ะมันอยู่ตรงไหนบ้างนะเพราะฉะนั้นหนังแบบนี้รสชาติแบบนี้ผมก็อยากให้ทุกคนไปดูนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 นาทีรีวิวจบกับ The Shadow Age นะครับ แผนระห่ำใหญ่ฟัดเดือดนะครับ ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของแจ็คกี้ชานเฉินหลงนะครับผมบอกเลยว่าใครไม่อวยผมอวยคน <laughs> ไม่พูดจริงๆ หนังมันจริงๆนะครับ แล้วมันก็เป็นอะไรอะสืบสวนสอบสวนที่มันแบบว่าดีมากครับ มันเข้มข้นมากแล้วมันก็แบบว่าไม่ได้เห็นหนังแบบนี้มานานมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาคิวบูเอยก็ดีเนื้อเรื่องก็ดีนะครับ มันไม่สืบสวนสอบสวนที่แบบแต่งมาง่อยๆอะคือมันแต่งมาอย่างดีขัดเกลาบทมาอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวละครทุกตัวอย่างดีเลยอย่างมีเสน่ห์อย่างเท่เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยเท่หมดนะครับแบบทุกคนมี character เด่นชัดเจนมากสนุกมากครับผม เพราะฉะนั้นถ้าใครลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลครับ ไปดูเลย แล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม โอเคสำหรับวันนี้ 10 นาทีรีวิวจบก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับช่วงนี้ฝนเริ่มตกน้ำเริ่มท่วมอีกแล้วนะครับผมสำหรับชาวกรุงเทพเราต่างจังหวัดก็เห็นมีบ้างนะครับยังไงก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ